J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day. And when
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะอ่าหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ จะเป็นเล่มสีเขียวแบบนี้เลย อ่าเด็กๆสามารถหยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ เจอหรือยังคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนเจอแล้วนะคะ สามารถเปิดมาหน้านี้ได้เลยนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบสองนะคะ หน้าที่สามสิบสองจะมีเลขสามสิบสองอาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือนะคะ สำหรับเลขสามสิบสองนะคะ จะมีสามนำสองนะคะ เลขสามจะอยู่ด้านหน้า เลขสองจะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆเจอหรือยังเอ่ย อ่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเขามีหัวข้อเรื่องว่าใครอยู่ในโรงเรียน อ่าเดี๋ยวเรามาดูพี่หมีกันเลยนะคะ สำหรับพี่หมีนะคะเขาบอกว่าให้เด็กนะคะขีดเครื่องหมายถูกทับภาพบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะ มาดูในกรอบสีชมพูนะคะ กรอบสีชมพูที่หนึ่งสำหรับผู้หญิงคนนี้เขาคือใครคะเด็กๆ อ่าเขาคือพยาบาลนั่นเองนะคะพยาบาลเขาจะต้องอยู่ที่ไหนคะ อ่าพยาบาลนะคะเขาก็จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะเขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องขีดเครื่องหมายถูกไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะ มาดูรูปภาพต่อมา สำหรับรูปภาพรูปนี้ผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าคนนี้เขาคือใครคะเด็กๆ อ่าคนนี้นะคะเขาคือทหารนั่นเองนะคะทหารเขาจะอยู่ที่ไหนคะ อ่าทหารเขาจะอยู่ในป่าหรือว่าอ่าอาจจะเรียกว่าเขาจะอยู่ที่กองของเขานั่นเองนะคะ กองทัพทหารนะคะ อ่าซึ่งทหารเขาก็จะมีหน้าที่คอยปกป้องรักษาประชาชนนั่นเองนะคะ ทหารเขาไม่ได้อยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าสับสนนะคะ คนที่อยู่สถานีตำรวจเขาคือตำรวจนะคะ เขาไม่ใช่ทหารนะคะ ค่ะทหารเขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องขีดเครื่องหมายถูกไหมคะ อ่าไม่ต้องนะคะ ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมา สำหรับผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียว ผู้ชายคนนี้เขาคือใครนะเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคุณครูผู้ชายนะคะ คุณครูผู้ชายนะคะอ่าเขาก็กำลังถือหนังสือแล้วก็กำลังสอนหนังสือเด็กๆนั่นเองนะคะ เราก็เลยรู้นะคะว่าเขาคือคุณครูนะคะ ค่ะ คุณครูเขาจะอยู่ที่ไหนคะ อ่าคุณครูก็จะต้องอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณครูผู้ชายคนนี้นะคะ เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ทับภาพผู้ชายคนนี้กันเลย วิธีการขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าเครื่องหมายถูกนะคะ เขาจะมีหางสั้นแล้วก็หางยาวนะคะ เครื่องหมายถูกเขาไม่ได้มีรูปร่างลักษณะที่มีหางเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ ค่ะ ทีนี้ต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมาสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ก็คือรูปภาพใครคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ย อ่าคนนี้นะคะ เราจะเรียกว่าภารโรงนั่นเองนะคะภารโรงนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่คอยดูแลรักษาโรงเรียนของเรานะคะ เขาก็จะคอยตรวจเช็คนะคะ สิ่งของหรือว่าอ่าสิ่งของต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเอง แม้กระทั่งการเก็บกวาดนะคะ ใบไม้เก็บกวาดเศษขยะที่โรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของภารโรงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นภารโรงเขาจะอยู่ที่ไหนคะ อ่าเขาจะอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะภารโรงอยู่ที่โรงเรียนเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับภาพภารโรงนั่นเอง ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ลากเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วก็จะไปรูปต่อไปแล้วนะคะสำหรับรูปต่อมารูปนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดอะไรคะ อ่าสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็ใส่ชุดนักเรียนนั่นเองนะคะแสดงว่าเขาเป็นนักเรียน นักเรียนก็จะต้องอยู่ที่ไหนคะ อ่านักเรียนก็จะต้องอยู่ที่โรงเรียนเพื่อที่จะต้องมาเรียนหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับภาพเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ ค่ะต่อมามาดูรูปภาพรูปต่อมา ในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้จะเป็นรูปภาพเด็กผู้ชาย แต่ว่าเขาใส่ชุดอะไรคะ มีหมวกด้วย อ่าชุดชุดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าชุดลูกเสือนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งเด็กๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามาโรงเรียนนะคะ ก็จะมีวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องเรียนลูกเสือ แล้วเราก็จะต้องแต่งกายด้วยชุดลูกเสือนั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็คือนักเรียนนะคะ แต่ว่าแต่งกายด้วยชุดลูกเสือ แสดงว่าเขาก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับภาพเด็กผู้ชายคนนี้กันเลย แบบนี้เลยนะคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วก็จะไปรูปต่อไปแล้วนะคะสำหรับรูปภาพรูปนี้ผู้หญิงคนนี้เขาคือใครเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าสำหรับรูปภาพรูปนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งคุณครูคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคุณครูผู้หญิง อ่าคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถเป็นคุณครูได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ คุณครูคนนี้เขาก็จะอยู่ที่โรงเรียนเพื่อที่จะต้องมาสอนหนังสือนักเรียนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับภาพคุณครูผู้หญิงคนนี้กันเลยนะคะ อ่าแบบนี้เลย เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วก็จะไปรูปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรูปสุดท้ายรูปนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีม่วง เด็กผู้ชายคนนี้เขาแต่งกายด้วยชุดอะไรคะ อ่าเขาแต่งกายด้วยชุดนักเรียนนั่นเองนะคะ แสดงว่าเขาก็เป็นนักเรียนนะคะ เป็นนักเรียนผู้ชายนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งเขาก็จะต้องอยู่ที่โรงเรียน เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับภาพเด็กผู้ชายคนนี้กันเลยนะคะ อ่าเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคำที่อยู่ด้านล่างนะคะอ่าคำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้จะมีทั้งหมดสี่คำนะคะคำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ คุณครู คุณครู นักเรียน นักเรียน อ่า จะมีคำว่าคุณครู คุณครู นักเรียน แล้วก็นักเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะนะคะ คำที่อยู่ด้านล่าง เริ่มจากคำที่หนึ่งตัวที่หนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ค่อยไปคำที่อยู่ด้านหลังนะคะ อ่า เด็กๆอย่าสับสนนะคะ มีเด็กๆบางคนชอบไปเขียนด้านหลังมาด้านหน้า หรือว่าชอบเขียนตรงกลางนะคะ หรืออยากจะเขียนตัวไหนก่อนก็เขียนตัวนั้น แบบนี้ไม่ได้นะคะ วิธีการเขียนเราก็จะต้องเริ่มจากการเขียนตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ ซึ่งพยัญชนะนะคะ วิธีการเขียนพยัญชนะเราก็จะต้องเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ ลากเฉียงลงมาด้านล่าง โค้งขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลัง ลากตรงลงไป อ่า แบบนี้เลยนะคะ สระอุก็จะเริ่มจากการม้วนหัววงกลม ลากตรงลงมาแบบนี้เลย อ่า ครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เมาส์หรือว่าคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ ก็อาจจะควบคุมดินสอยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆใช้เป็นดินสอเด็กๆพยายามเขียนให้สวยๆกว่าของครูเฟื่องเลยนะคะ ค่ะ แล้วเวลาที่เด็กเขียนตามรอยปะนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องใช้เป็นดินสอเท่านั้นนะคะครูเฟื่องจะไม่อนุญาตให้เด็กๆใช้เป็นสีในการเขียนตามรอยปะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนออกนอกเส้น ถ้าเราใช้ดินสอเราจะสามารถใช้ยางลบลบได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆใช้สีเขียน เด็กๆจะไม่สามารถลบได้นะคะ เพราะว่ายางลบนะคะ ถ้าเกิดว่านำไปลบสีนะคะ หนังสือของเราก็จะสกระปรกเลอะเทอะนะคะ สีนะคะจะมีไว้สำหรับระบายสีเท่านั้นนะคะ ไม่เอามาเขียนตามรอยปะนะคะ การเขียนตามรอยปะจะใช้ดินสอเท่านั้น อ่า เด็กๆค่อยๆเขียนทีละหนึ่งตัวนะคะ เขาอาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอ่า ตอนนี้นะคะจะเป็นปีการศึกษาในภาคเรียนที่สองแล้ว เด็กๆจะต้องฝึกการเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆมาที่โรงเรียนก็อาจจะต้องให้เด็กๆนะคะ เขียนโดยที่ไม่มีรอยปะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องฝึกกันไปเรื่อยๆ ถ้าเด็กๆเป็นพี่อนุบาลสอง เป็นพี่อนุบาลสามไป เด็กๆจะได้สามารถเขียนได้ด้วยตนเองนะคะ เขียนไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เด็กๆได้ลองเขียนดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่ยอมลองเขียนเด็กๆก็จะไม่สามารถเขียนได้เลยนะคะ กอไก่ ปากไก่โค้งไปด้านหลังลากตรงลงมา ม้วนหัววงกลม ลากตรงขึ้นไป เริ่มจากการม้วนหัววงกลมก่อนนะคะจะได้เขียนได้ง่ายๆ อ่าครูเฟื่องก็เขียนมาถึงคำว่านักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนคำที่หนึ่ง คำสุดท้ายคำว่านักเรียนเหมือนกันม้วนหัววงกลมลากตรงมา โค้งไปด้านหลังม้วนหัว ไม้หันอากาศ เขียนให้ครบทุกตัวด้วยนะคะ เขียนไปทีละหนึ่งตัวไล่ไปทีละตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนนะคะไปเขียนตรงกลางก่อนนะคะบางตัวเด็กๆก็ลืมเขียนนะคะเพราะว่าเด็กๆนำหนังสือเรียนมาส่งครูเฟื่องนะคะแล้วครูเฟื่องได้ตรวจดูนะคะ บางตัวบางเส้นเด็กๆก็ลืมเขียน เพราะฉะนั้นในการเขียนเราจะต้อง สังเกตดูดีๆค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารีบนะคะเขาก็จะออกนอกเส้น แล้วเขาก็จะไม่สวย ตัวสุดท้ายอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะครูเฟื่องก็ได้เขียนตามรอยปะนะคะให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ค่ะต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลย สำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่สามสิบสามนั่นเองนะคะ หน้าที่สามสิบสามจะมีเลขสามสิบสามอาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือสำหรับเลขสามสิบสามนะคะจะมีเลขสาม สองตัวนั่นเองนะคะหรือว่าสามนำสามนั่นเอง ค่ะสำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าเพื่อนไม่เหมือนกันอ่าเพื่อนไม่เหมือนกันเป็นยังไงมาฟังพี่หมีกันเลยนะคะ ค่ะพี่หมีนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะสังเกตสองภาพนี้ว่ามีจุดใดไม่เหมือนกันบ้างแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบจุดที่ต่างกันนะคะ มาดูจะมีทั้งหมดสองภาพนะคะอ่าเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสองภาพนี้เขามีตรงไหนคะที่ไม่เหมือนกันคะ อ่าสังเกตดูดูอยู่บนที่ต้นไม้สิคะว่าเขามีอะไรอยู่บนต้นไม้เอ่ย อ่าเขาจะมีกระรอกใช่ไหมคะอยู่บนต้นไม้ภาพที่สองจะมีกระรอกอยู่บนต้นไม้ส่วนภาพที่หนึ่งเขาจะไม่มีตัวอะไรอยู่บนต้นไม้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่าสำหรับกระรอกนะคะสองภาพนี้เขาก็จะไม่เหมือนกันเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบนะคะกระรอกของเรานั่นเอง แบบนี้เลยพอเสร็จแล้วก็มาวงกลมล้อมรอบตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีรูปกระรอกเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเด็กๆลองสังเกตดูอีกสิคะว่าในสองภาพนี้มีอะไรอีกคะที่เขาไม่เหมือนกันคะ อ่ามีกิฟใช่ไหมคะมีกิฟสีชมพูอ่าภาพที่หนึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขาจะติดกิฟสีชมพูอันเล็กๆตรงนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ อ่าเขาจะมีกิฟสีชมพูนะคะติดทั้งสองข้างเลยส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ในภาพที่สองเขาจะติดกิฟสีชมพูแค่ข้างเดียวส่วนอีกข้างหนึ่งไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมา วงกลมล้อมรอบกิฟสีชมพูอีกหนึ่งข้างนะคะที่เขาไม่ได้ติดนะคะ ตรงนี้เลย อ่าวงกลมล้อมรอบกิฟสีชมพูที่เขาไม่ได้ติดนะคะวงกลมได้เลย ค่ะทีนี้มีอะไรที่เขาไม่เหมือนกันอีกไหมคะ อ่าก็จะมีโบใช่ไหมคะโบที่เขาติดผม ภาพที่หนึ่งเด็กผู้หญิงคนที่หนึ่งคนนี้เขาจะติดโบด้วยโบสีชมพู ส่วนภาพที่สองเด็กผู้หญิงคนนี้เขาจะติดโบด้วยโบสีอะไรคะ อ้าวด้วยโบสีเหลืองนั่นเองนะคะแสดงว่าเขาติดโบสีไม่เหมือนกันเราก็จะมา วงกลมล้อมรอบ โบสีชมพูของเขาเลยนะคะ แบบนี้เลย วงกลมล้อมรอบโบสีเหลืองด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่เหมือนกันนั่นเอง อ่ะทีนี้มีอะไรอีกไหมคะที่เขาไม่เหมือนกันเด็กๆลองสังเกตดูสิ อ่ามีหนังสือใช่ไหมคะหนังสือที่เขากำลังนั่งอ่านหรือว่ากำลังดูหนังสืออยู่เด็กผู้หญิงคนที่หนึ่งเขาอ่านหนังสืออะไรคะ อ่าเขากำลังนั่งอ่านหนังสือกอไก่นะคะส่วนเด็กผู้หญิงคนที่สองเขานั่งอ่านหนังสืออะไรคะ อ่าเขากำลังนั่งอ่านหนังสือ เอ บี ซี นั่นเองนะคะแสดงว่าเขาอ่านหนังสือไม่เหมือนกันเราก็จะมาวงกลมล้อมรอบนะคะหนังสือของเขานะคะ คนที่หนึ่งอ่านกอไก่ คนที่สองอ่าน A B C นะคะ นี่เลยตรงนี้เลย อ่า เขาอ่านไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆสามารถวงกลมทั้งสองภาพเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้มีตรงไหนอีกไหมคะ ที่เขาไม่เหมือนกัน เอ๊ะ มีตรงไหนอีกนะ สังเกตดูสิคะ อ่า มีถุงเท้าของเขาใช่ไหมคะ สำหรับเด็กผู้หญิงคนที่หนึ่ง เขาจะใส่ถุงเท้าสีขาวทั้งสองข้างเลย ส่วนเด็กผู้หญิงคนที่สอง เขาจะใส่ถุงเท้าข้างหนึ่งจะเป็นสีแดงลายๆนะคะ ส่วนข้างเป็นสีขาว เขาใส่ถุงเท้าไม่เหมือนกัน เราก็จะมาวงกลมล้อมรอบถุงเท้าของเขาได้เลยนะคะ อ่า แบบนี้เลย อ่า เสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะมา ตรงนี้เลยนะคะ มาดูคำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสี่คำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าจะเป็นคำว่านักเรียน นักเรียน นักเรียน แล้วก็นักเรียนนะคะ ทั้งหมดสี่คำเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเขียนตามรอยปะคำว่านักเรียนเหมือนเดิมเลยนะคะ วิธีการเขียนจะต้องเขียนจากตัวที่หนึ่งที่อยู่ด้านหน้าทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ค่อยไปตัวที่สองตัวที่สามนะคะ แล้วการเขียนพยัญชนะก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนนะคะ นี่เลย ครูเฟื่องก็เขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ครูเฟื่องบอกเลยครูเฟื่องใช้เมาส์นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ในการเขียนนะคะ ก็จะควบคุมดินสอนะคะ ยากนิดหนึ่งนะคะ อันดับแรกเด็กๆจะต้องจับดินสอให้ถูกวิธีก่อนนะคะ เด็กๆจะได้สามารถเขียนได้ ถ้าเด็กๆจับดินสอไม่ถูกวิธีเด็กๆก็จะเขียนไปไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลองฝึกเขียนด้วยตนเอง เราจะได้สามารถเขียนได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะต่อไปถ้าเด็กๆโตเป็นพี่อนุบาลสองอนุบาลสามจะไม่มีคุณครูหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คอยจับมือเขียนแล้วนะ เราจะต้องฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะ ตอนนี้เป็นภาคเรียนที่สองแล้ว ค่อยๆเขียน ถ้าเกิดว่าเราออกนอกเส้นก็ไม่เป็นไร เราใช้ยางลบลบได้นะคะ มีเด็กๆบางคนที่ไม่ยอมเขียนไม่กล้าที่จะเขียนเพราะว่ากลัวออกนอกเส้น ไม่เป็นไรนะคะ การที่เราเขียนออกนอกเส้นเป็น อ่า ไม่เป็นไร เราสามารถใช้ยางลบลบได้ เพราะว่าเรามียางลบนะคะ เพื่อที่จะลบดินสอ แล้วก็ค่อยเขียนใหม่นั่นเอง ไม่ยากเลย การเขียนตามรอยปะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า เขาก็มาถึงคำที่สามแล้วนะ เด็กๆถึงคำที่เท่าไหร่แล้ว คำที่สาม นี่เลย ยอยักษ์อาจจะเขียนยากนิดนึงนะคะ ยอยักษ์เขาก็เขียนไม่ค่อยสวยเลย คอมพิวเตอร์หรือว่าเมาส์เขาต้องบังคับยากมากเลยนะคะ คำสุดท้าย คำว่านักเรียน นออะ กอนะ กอไก่ต้องทำปากไก่ด้วยนะคะ เด็กๆบางคนนะคะ เขียนกอไก่ชอบโค้งหัวไปเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ กอไก่เขาก็มีปากไก่ด้วย เราก็จะต้องเขียนปากไก่ให้เขาด้วยนะคะ รอเอีย นอเรียน ตัวสุดท้ายแล้ว นอหนู อ่า นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูเฟื่องก็ได้วงกลมล้อมรอบนะคะ อ่า รูปภาพหรือว่าจุดที่ต่างกันนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะคำว่านักเรียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ